สวัสดีค่ะ พบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูพลอยก็จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องรู้จักปฏิทินค่ะ เด็กๆรู้จักปฏิทินไหมคะว่าปฏิทินเนี่ยคืออะไร ทุกบ้านนะคะจะต้องมีปฏิทินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบที่แขวนฝาผนังหรือแบบตั้งโต๊ะใช่ไหมคะหรือแม้แต่ในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ยังมีปฏิทินนะคะ ซึ่งปฏิทินเนี่ยก็จะช่วยเตือนความจำของเราให้เราเนี่ยรู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศหรือคศอะไร รวมถึงปฏิทินเนี่ยก็ยังบอกถึงวันสำคัญต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รูปที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะก็คือรูปปฏิทินนะคะครูพลอยเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะ ปฏิทินที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นะคะ เป็นปฏิทินเดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินเดือนนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นพศของปีนี้เลยนะคะ ในปฏิทินเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ปฏิทินเนี่ยก็จะบอกเดือนใช่ไหมกรกฎาคม และก็บอกพศ ซึ่งพศของปฏิทินนี้ก็คือพศ 2564 นั่นเองนะคะ ต่อไปปฏิทินก็จะบอกวันต่างๆในสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์และวันเสาร์นั่นเองนะคะ ก็จะบอกวันในสัปดาห์นั้นๆเนาะ ต่อไปก็จะบอกถึงวันที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้ายของเดือนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ปฏิทินยังบอกวันสำคัญด้วยใช่ไหม อย่างตัวอย่างปฏิทินนี้เนี่ยก็จะบอกวันสำคัญ เช่น วันลูกเสือแห่งชาติ วันชาติอเมริกา วันอาสาฬหบูชา และวันภาษาไทยนั่นเองนะคะ บางปฏิทินนะคะก็จะบอกเกี่ยวกับวันพระนั่นเองนะคะ ว่าวันนี้วันพระควรจะมีการทำบุญตักบาตรหรือสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็จะเป็นรูปพระแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเรามาดูการนับวันนับเดือนแบบปฏิทินกันนะคะ ว่าปฏิทินเนี่ยสามารถนับแบบไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนแบบที่1นะคะ ก็คือการนับแบบสุริยคตินะคะ สุริยคติเนี่ยก็หมายถึงพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ก็สามารถนับวันแบบสุริยคติได้นะคะ ก็คือการนับวันที่ยึดพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนั่นเองนะคะ วันแบบสุริยคติเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 วันค่ะ วันที่ 1 ก็คือวันอาทิตย์ สัญลักษณ์ของวันอาทิตย์ก็คือสี แดง 2 วันจันทร์ สีที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือสีเหลือง 3 วันอังคาร สัญลักษณ์ก็คือสีชมพู 4 วันพุธ สัญลักษณ์ก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะ 5 วันพฤหัสบดี สีที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือสีส้ม 6 วันศุกร์ สีที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือสีฟ้า สุดท้ายนะคะ วันที่ 7 ก็คือวันเสาร์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือสีม่วงนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ทั้ง 7 วันนี้มีวันอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ นับวันได้แล้วเราไปดูการนับเดือนกันบ้างค่ะ ก็เป็นการนับเดือนแบบสุริยคตินะคะ ใน 1 ปีเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 เดือนด้วยกันนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะว่า 12 เดือนเนี่ยมีเดือนอะไรบ้างนะคะ เราไปดูเดือนแรกกันก่อนค่ะ ให้พูดตามครูพลอยด้วยนะคะ เดือนที่ 1 อ่านว่าเดือนมกราคม อ่านตามเลยนะคะ มกราคม เดือนที่ 2 ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน และ 12 นะคะ ก็คือเดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนธันวาคม พูดตามด้วยนะคะ ถ้าใครพูดตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าใน 1 ปีเนี่ยมีกี่เดือนใน 1 ปีนะคะก็มีทั้งหมด 12 เดือนด้วยกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆจะเห็นความแตกต่างไหมคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน นั่นก็คือคำลงท้ายของเดือนใช่ไหมคะ เช่นเดือนที่1เนี่ยลงท้ายด้วยคำว่าคม เดือนที่2ลงท้ายด้วยคำว่าพัน เดือนที่3ลงท้ายด้วยคำว่าคม เดือนที่4ลงท้ายด้วยคำว่ายน เดือนที่5ลงท้ายด้วยคำว่าคม เดือนที่6ลงท้ายด้วยคำว่ายน เดือนที่7ลงท้ายด้วยคำว่า คม เดือนที่ 8 ลงท้ายด้วยคำว่า คม เดือนที่ 9 ลงท้ายด้วยคำว่า ยน เดือนที่ 10 ลงท้ายด้วยคำว่า คม เดือนที่ 11 ลงท้ายด้วยคำว่า ยน และเดือนสุดท้ายหรือเดือนที่ 12 นะคะ ก็ลงท้ายด้วยคำว่า คมนั่นเองค่ะ ซึ่งการเรียงเดือนเนี่ยจะเรียงมาเป็นลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆต้องไปนั่งท่องจำให้ได้นะคะ ซึ่งความแตกต่างของคำลงท้ายของเดือนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับจำนวนวันในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมเนี่ยจะมีจำนวนวันในเดือนนั้นเนี่ยทั้งหมด 31 วัน ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะคะ ก็จะมีจำนวนวันทั้งหมด 30 วันนั่นเองนะคะ แต่มีอยู่ 1 เดือนนะคะ ที่จำนวนวันจะแตกต่างออกไปเลยนะคะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตรงที่เป็นตัวอักษรสีเหลืองๆนะคะครูพลอยก็ทำสีไว้ให้เนาะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีจำนวนวันในเดือนทั้งหมด 28 หรือ 29 วันนั่นเองนะคะ เด็กๆลองนับดูสิคะว่า เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมเนี่ยมีทั้งหมดกี่เดือน และเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนมีทั้งหมดกี่เดือน แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเรียนเราจะมาตอบคำถามข้อนี้ของครูพลอยกันนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ วันแรกของปี คือวันไหนก็คือวันที่ 1 เดือนมกราคม ส่วนวันสุดท้ายของรอบปีนะคะ ก็ตรงกับวันที่ 31 เดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูพลอยก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนวิชาครูพลอยจนจบ เอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราไปเจอกันในห้องเรียนเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ